แนะนำร้านอาหารและที่พักสุดชิลอยู่ธรรมชาติห่างจากตัวเมืองกาญไม่ถึง สิบ นาทีค่ะ และที่นี่ก็คือสาครินทร์ วัลเล่ค่ะ ใครที่มีแผนมากาญจนบุรีเนี่ยกดบันทึกคลิปนี้ไว้ได้เลยค่ะ ห้องพักนี้จะเริ่มต้นที่ หนึ่งพันสองร้อย บาทค่ะ รวมอาหารเช้า บ้านพักสไตล์ยุโรป สวยน่ารักดูอบอุ่น และมีสระว่ายน้ำไว้ให้เล่นอีกด้วยนะคะ นอกจากนี้ตรงทางเข้าด้านหน้าซ้ายมือ ก็จะมีร้านกาแฟเดอะลิโคการ์เด้นตั้งอยู่ จะมีเมนูกาแฟเครื่องดื่มต่างๆ ครบค่ะ หรือจะสั่งอาหารจานเดียวมานั่งกินก็ยังได้ค่ะ ในส่วนของร้านอาหารก็จะเข้ามาโซนนี้ได้เลยค่ะ วิวดีมาก ติดน้ำมองเห็นภูเขาให้ความรู้สึกผ่อนคลายมากๆเลยค่ะ ถ้ามาเนี่ยแนะนำให้นั่งติดริมบึงตรงนี้เลยค่ะ นั่งกินข้าวไปมองวิวไปเพลินมากเลยค่ะสำหรับโซนร้านอาหารก็จะเปิด สิบเอ็ดโมงถึง สองทุ่มโซนคาเฟ่เปิด เก้าโมงถึง หกโมงเย็นค่ะ พิกัดอยู่ตำบลบ้านยางห่างจากตัวเมืองกาญแค่ สิบ นาทีค่ะ ใครที่จะมาเที่ยวกาญจนบุรีแล้วกำลังหาที่พักสวยๆ หรือร้านอาหารอร่อยๆ บรรยากาศดีๆ แบบนี้มาที่นี่ได้ค่ะ สาครินทร์ วัลเล่ครบจบในที่เดียว กินเที่ยวพักผ่อนสุขใจกลับไปแน่นอนค่ะ